บริเวณรอบเขื่อนบ่ครับ
จ้ะ
แถวนี้น้ำท่วมบ่
บ่จ้ะบ่ท่วม
ครับงัวคุณพี่มดเลี้ยงนี่เป็นพันธุ์หยัง
อัน งัวไทยจ้ะกินหญ้าดีจ้ะ
ทนแล้ง
มันบ่เลือกหญ้า
บ่เรื่องหญ้า
แม่น
ปัจจุบันนี้มีจักโตหนอ
ตอนนี้เหลืออยู่140จ้ะมันตายลำปีสกินหลาย
มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงบ่
มีจ้ะพ่อพันธุ์บ่ได้เอามานำ
อ๋อครับ
พ่อพันธุ์เอาไว้บ้านจ้ะ
ครับ
เอาบราห์มันมาผสมพัฒนาแหน่จักหน่อย
วันนี้ราคาดีบ่
ตอนนี้ราคาบ่ดีจ้ะราคาตก
อย่างเพศเมียตัวสาวนี่ปล่อยไปเท่าไหร่
อย่างเพศอันสาวนี่ตอนนี้ก็สิได้อยู่หว่าง13,000จ้ะ
โอ้
140โต
อันตีตัวละหมื่นมันต้องตกเป็นล้านไปได้เนี่ยเงินเนี่ยเนาะ
<laughs> จ้ะ
ตีเป็นล้านได้เนี่ยอันตีตัวละหมื่นนะครับ
พอตกลูกได้ 3-4 เดือนนี่เพิ่นก็จะติดสัดแล้วจ้ะ
ก็ว่า ปีละโต
ปีละโตเลยจ้ะปีละโตแต่ก่อนคอกนี่สิย่างไว้300กว่าโต
โอ้เคย300กว่า
แม่นเคยเฮ็ดได้สูงสุด350โต ชื่อมดจ้ะ
พี่มดเลี้ยงงัวมาโดนละบ่
การรับต่อจากแม่มาจ้ะก็เลี้ยงกับแม่มาประมาณ10กว่าปีแล้วแหละ
10 ละปีพิกัดหมองนี้พิกัดหมองใดครับเนี่ย
จ้ะ อัน
ท้ายเขื่อนเนาะ
สปินเวย์จ้ะเขื่อนลำปาว
ท้ายเขื่อนลำปาว นะครับอยู่บริเวณท้ายเขื่อนก็เลี้ยงบริเวณรอบเขื่อนบ่ครับ
จ้ะ
แถวนี้น้ำท่วมบ่
บ่จ้ะบ่ท่วม
ครับงัวคุณพี่มดเลี้ยงนี่เป็นพันธุ์หยัง
อัน งัวไทยจ้ะงัวไทยกี้
เป็น มีไทกี้เนาะ
จ้ะ
ผมถามเนี่ยเหตุผลเป็นหยังคือเอางัวไทกี้มาเลี้ยง
มันกินหญ้าดีจ้ะ
ทนแล้ง
มันบ่เลือกหญ้า
บ่เรื่องหญ้า
แม่น
โตเร็ว
โตเร็วแล้วก็ออก
ทนทานต่อโรคเนาะ
จ้ะ
นะครับ
ปีละลูก
ปีละลูกเลย
จ้ะ
อ๋อปัจจุบันนี้มีจักโตหนอ
ตอนนี้เหลืออยู่140จ้ะมันตายลำปีสกินหลาย
นี่ก็ถือโรคกับเพิ่นคือกัน
ถูกจ้ะถูกโรคไป65โต
อ๋อครับครับ
ตายโรค65โต
โอ้ 65ตัวต่อปีป่ะครับหรือว่ารอบมังหัน
รอบว่างหันจ้ะ
ครับ
รอบลัมปีสกินเข้า
และที่นี่ได้ป้องกันหรือยังครับ
ป้องกันแล้วจ้ะ
ป้องกันแล้วครับ อ๋อเป็นวัวไทกี้วันนี้วิธีการเลี้ยงครับแต่ละมื้อเฮ็ดจั่งใดไล่ออกมากินรอบๆเลย
จ้ะก็ปล่อยออกมากินตามธรรมชาติ
ครับการเลี้ยงบริเวณรอบเขื่อนนี่แหละเนาะหญ้าธรรมชาติเพิ่น
จ้ะ จ้ะ
มีปัญหาหยังบ่ครับ
ก็บ่มีเดะจ้ะ มีแต่อึดหญ้านี่ล่ะ
<laughs> โอ้ผมว่าอยู่ท้ายเขื่อนบ่นี่บ่น่าสิอึดหญ้านะครับ
<laughs>
แต่เลี้ยงตามธรรมชาติเลย
จ้ะ
ไทกี้มีพ่อพันธุ์คุ้มฝูงบ่
มีจ้ะพ่อพันธุ์บ่ได้เอามานำ
อ๋อครับ
พ่อพันธุ์เอาไว้บ้านจ้ะ
ครับ
เอาบราห์มันมาผสมพัฒนาแหน่จักหน่อย
บัดนี้ราคาดีบ่
ตอนนี้ราคาบ่ดีจ้ะราคาตก
อย่างเพศเมียตัวสาวนี่ปล่อยไว้เท่าไหร่
อย่างเพศอันสาวนี่ตอนนี้ก็สิได้อยู่หว่าง13,000จ้ะ
อ๋อ13,000ก็ถือว่าบ่ต่ำปานใดเดะ
แต่กี้มันก็ได้กว่านี้แหมจ้ะมันแม่นได้20,000อยู่ตอนมันเป็นค่าจ้ะ
ได้กว่านี้ ไทกี้นี่นะ เมื่อปี2ปีที่แล้วเนาะ
จ้ะ
นะครับโอ้100กว่าโต140โต
140โต
คันตีตัวละหมื่นมันตกเป็นล้านไปเดะนี่เงินเนี่ย
<laughs>
เนาะ
จ้ะ
ตีเป็นล้านเดะนี่ถ้าตีตัวละหมื่นนะครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ตีเข้าหลายตัวละหมื่นตกเป็นล้านเด้ครับนี่ อ๋อ แถวนี้เขานิยมเลี้ยงแบบนี้เนาะ
จ้ะเลี้ยงแบบนี้หมด
เพราะว่า ทนต่อสุขภาพเนาะ
จ้ะ มันทนแดดทนฝน
ครับผม
จะบ่ค่อยเป็นโรคมักง่ายจ้ะ
อ๋อครับ ไปโรคภัยเพิ่นนอกจากลัมปีมีหยังบ่งูกัดบ่แถวนี้
แล้วมันก็กินหญ้าดี บ่จ้ะบ่เคยมีเดะ บ่เคยมีงูกัด
อ๋อ
จักเที่ย
ครับ หลักๆก็ลัมปีเนี่ยที่มาเล่นงานเราเนาะ
จ้ะ มีลำปีนี่ล่ะมาเล่นงานแล้วก็ ที่ตายนะแต่อั่นมือเท้าปากก็มีแต่ว่าก็บ่ถึงตายจ้ะ
ครับ อ๋อครับ
ก็รักษาเซา
ครับเขาบอกว่าวัวไทกี้เพิ่นสิออกลูกเป็นสัตว์ไว แม่นบ่
จ้ะแม่น
เป็นจั่งใดเล่าให้ผมฟังแหน่
พอตกลูกได้3-4เดือนนี่เพิ่นก็จะติดสัดแล้วจ้ะติดสัด
อ๋อ3-4เดือน
แม่น
ก็เท่ากับว่า ปีละปีละโต
ปีละโตเลยจ้ะปีละโตเลย
อ๋อครับแต่เวลาออกลูกต้องซอยเพิ่นบ่
บ่จ้ะเพิ่นก็ออกธรรมชาติ นอกจากอันพวกแม่สาวเราก็ท่าเบิ่งแหน่ว่าเพิ่นให้ลูกกินนมบ่จั่งซี้แหมจ้ะ
อืม ครับ
คันเพิ่นบ่ให้กินเราก็คอยจับให้กิน
อืมนี่พี่มดก็วิธีเลี้ยง
จ้ะ
บัดนี้เวลาเราเลี้ยงนี่เราต้องมีอาหารพร้อมหมายถึงว่าอาหารเสริมยาเสริมบ่ ฟางเสริมบ่
กันถ้า หน้าแล้งไปกว่านี้น่ะจะต้องเอาฟางมาเสริมจ้ะแล้วก็มีกากมันมีกากน้ำตาล
อ๋อกากมัน
จ้ะ
ก็น่าบ่มีหญ้า
แม่น
ครับ
ก็ต้องเสริมให้เพิ่นนำ
ครับ ผมถามเรื่องรายได้แหน่ อย่าง100กว่าโตนี่ปีหนึ่งนี่ขายไปประมาณจักโตเคยนับบ่
บ่ได้นับจักเทื่อจ้ะ อย่างว่าได้ขาย อั่น โตเถิกมันก็สิประมาณ10กว่าโตนี่ล่ะจ้ะ
10กว่าโต โตละหมื่นกับแสนกว่าบาท
จ้ะ
อยู่ได้บ่
ก็พออยู่ได้อยู่เดะ คันบ่มีเราก็ขายไปเรื่อยเรื่อยนำจั่งซี้
อ๋อ
เทื่อละโตสองโตพอได้ใช้จั่งซี้แหมจ้ะ
ครับมันบ่แม่นพอได้ใช้เด้ผมว่าเนี่ย <laughs> หลายปานนี้มันพอได้ใช้แล้วเป็นเศรษฐีย่อมๆเลยนะครับเลี้ยงมาโดนแล้ว
<laughs>
เลี้ยงมาโดนแล้ว
เลี้ยงโดนแล้ว แต่ก่อนคอกนี่สิยั้งไว้300กว่าโต
โอ้เคย300กว่า
แม่น เคยเฮ็ดได้สูงสุด350โต
ครับ
บัดทีนี้ก็มันก็มาตายโรคแหน่ แล้วก็อึดหญ้าก็ได้ระบายออกแหน่จั่งซี้แหมจ้ะ
ครับครับ อ๋อก็ เขื่อนนี่เพิ่นตั้งมาโดนยังจักปี20ปียัง
น่าจะเลยแล้วเดะจ้ะ
เลี้ยงก่อนเขื่อนเพิ่นหรือเลี้ยงหลังเขื่อนเพิ่น
งัวนี่จะตั้งแต่ก่อนเขื่อนเพิ่นอีก
ก่อนเขื่อน
แต่ปู่ย่าตายายมาเลยแหมจ้ะ
อ๋อโซนนี้ก็จะเป็นป่าเนาะ
แม่น ก็ตกทอดมาให้เรื่อยเรื่อย
อ๋อพอมาสร้างเขื่อนก็ยังมีที่เลี้ยงอยู่
จ้ะ
ก็ยังดี ยังเพิ่นเหลือที่ไว้ให้เลี้ยงอยู่
คัน อั่น น้ำลดลงก็ข้ามไปเลี้ยงฝั่งทางพู้น
อ๋อครับตอนนี้น้ำเต็มอยู่เนาะ
แม่น น้ำเต็ม
ครับครับ
ก็เลยต้องมาเลี้ยงทางโคก
อืมก็ลักษณะการเลี้ยงก็ง่ายๆเนาะ
จ้ะ
นะครับไทกี้ ก็นี่ล่ะบัดนี้ปัญหาเรื่องการผสมเพาะพันธุ์นี่ อย่างฝูงเป็น100ตัวนี่ใช้พ่อพันธุ์จักตัว
ตอนนี้เหลือไว้สามตัวจ้ะ ที่ไว้ผสมพันธุ์
ครับ โอ้
สามตัว
สามตัวมันเอาอยู่เนาะ
จ้ะ
<laughs>
<laughs>
100กว่านี่ก็แม่บ่ต่ำกว่า70-80พู้นเด้อ
จ้ะ
นะครับก็มีตัวน้อยตัวใหญ่นำ เช้ามาก็ออกคอกแลงมากลับคอกจั่งซี้ล่ะเนาะหมดมื้อ
จ้ะ หมดมื้อ
อยู่กับเขาหมดมื้อจั่งซี้เลย
จ้ะ อยู่กับเขาหมดมื้อ
นี่คือเสบียงบ่
แม่นจ้ะ <laughs> น้ำ
เสบียงอาหารน้ำ มาหมดมื้อเลย
จ้ะ หมดมื้อ
อ๋อ ครับครับ
ปกติก็เลี้ยงกับแฟนสองคน มื้อนี้ เสาร์อาทิตย์หลานเลยมาช่วย
ครับ นี่นะครับวิธีการเลี้ยงวัวไทกี้แถวนี้ก็นิยมวัวไทกี้เป็นหลักเนาะ
จ้ะ แม่น มีแต่ไทกี้ล่ะเป็นหลัก พัฒนาไปก็แค่เอาบราห์มันมาผสมให้มัน
ประมาณ ใหญ่ขึ้นแหน่จักหน่อย
ออกผ่าแหน่จักหน่อย คือจั่งแม่นี่ก็เริ่มออกผ่าไปจั่งซี้จ้ะ
อ๋อนี่เนาะแดงๆนี่เนาะ ครับ
บ่ซั้นมันก็ตัวน้อยโพด นี่มันไทยดั้งเดิมนี่มันนั่นบ่ออกจ้ะ
อืม ครับ น้อยเลยเนาะ
มันน้อย
ครับ
ก็เลยให้มันผ่า
บัดนี้
พี่แนนไปอวยหน้างัวกลับมาแหน่ลูก
พ่อค้าแม่ค้าเขาขายให้ไผให้นายฮ้อยบ่
จ้ะ ขายให้นายฮ้อย
อืม เขามาซื้อถึงที่เลยเนาะ
เขามาซื้อถึงที่
ครับขายยากบ่
ก็บ่ยากปานใดเดะจ้ะ แต่ว่ามันหั้นบ่ได้ค่าแหน่เท่านั้นล่ะช่วงนี้
อ๋อ ก็ราคาหน่อยหน่อย
ราคาน้อยเราก็ อยากเปลืองตัวงัวจักหน่อย
บางเทื่ออาจจะบ่ถึงตัวละหมื่นก็มีเนาะ
<laughs> จ้ะ
ครับ
อยากเปลืองตัวงัวจักหน่อยตัวเถิกก็บ่ถึงจั่งซี้ตัวเถิกนี่ก็ได้7-8
ครับ
พัน
ครับ
จ้ะ
ผมถามแหน่ตั้งแต่พี่มดเลี้ยงมานี่เคยขายงัวราคาถูกสุดเท่าใด
นี่ล่ะจ้ะปีนี้ล่ะขายถูกสุด6,000
หกโตละ6,000
แม่น
ผู้น้อยบ่
ผู้น้อย
อ๋อแต่ก่อนสูงสุดเคยได้เท่าไหร่
15,000จ้ะ
ผู้นี่นะ
ผู้
อ๋อครับครับ
ผู้น้อยส่ำนี่ได้12 13
อ่า วันนี้จั่งใดวันนี้ราคาตก6,000เนี่ย
ก็บ่
หรือว่าจั่งใดก็ต้องขาย
ก็ ขายแต่พอได้ใช้
เนาะ
ค่าเทอมลูกหยังธรรมดาจ้ะบ่จำเป็นก็บ่ขาย
ตอนไหนบ่จำเป็นเราก็บ่ต้องขายเนาะ ครับ โอ้นี่ก็เป็น
คันจำเป็นมาก็จั่งค่อยขายจั่งซี้จ้ะ
ครับ ผู้เลี้ยงวัวยาวนานเนาะ
<laughs>
นะครับถูกมากก็ขายเฉพาะจำเป็น
จ้ะขายเฉพาะจำเป็น
นะครับ บ่ต้องรีบขายเพราะว่าเราก็มีแม่พันธุ์เอาไว้ขยายเรื่อยๆเนาะ
แม่นจ้ะ บ่ได้รีบ
ครับ ก็ถือว่าเปลืองตัวงัวแหน่จักหน่อยก็บ่เป็นหยังเอาตัวผู้ไปก่อน
จ้ะ เอาตัวผู้ออกไปก่อน
นะครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องเพื่อเพิ่นเมืองคลิปนี้แล้วผมอยากสิได้งัวไทกี้ไปเลี้ยงแหน่นะครับข้อดีเป็นจั่งใดเล่าให้ผมฟังแหน่ข้อดีเพิ่น
ข้อดีเพิ่นก็กินหญ้าง่าย
หยังไง
เป็นโรคยาก
ครับ
แล้วก็ เพิ่นได้ลูกปีละโตจ้ะ
ครับ แล้วก็บ่แพงปานใด
จ้ะ
นะครับบ่แพงปานใดก็
ราคาจับต้องได้
หมื่นบวกลบเนาะ
จ้ะ
หมื่นบวกลบ นะครับเพื่อเพิ่นสนใจอยากสิมาติดต่อมาซื้อขายมีบ่หม้องนี้ มีเบิดแบ่งบ่ มีแบ่งให้พี่น้องมันบ่
ก็จะมีเป็นช่วงๆจ้ะแต่ว่าช่วงนี้จะยังบ่ทันได้แบ่ง
ช่วงเนาะ อ๋อก็ติดต่อมาล่วงหน้าละกัน
จ้ะลองติดต่อมาเรื่อยๆก็ได้จ้ะ
พี่มดมีเบอร์โทรบ่ฝากไว้บ่
มีอยู่062
ครับ
156 1273ค่ะ
ครับผมพี่มดเนาะ
ค่ะ
ก็โทรมาก่อนล่วงหน้าละกันว่ามีบ่แบ่งบ่ช่วงนี้เนาะ
ค่ะ จ้ะ
นะครับปกติก็แบ่งเรื่อยๆอยู่นะครับเพราะว่าปีหนึงก็บ่แม่นน้อยๆเนาะ
จ้ะ จ้ะ
200-300 โตคันมันออกมานะครับ นี่ก็เป็นถือว่าเป็นเศรษฐีผู้หนึ่ง <laughs> เป็นเศรษฐีที่ไม่เปิดเผยตัวตนเนาะนะครับร้อยก็โตนี่ก็หลายล้านเด้เนี่ยหลักล้านเนี่ยคันปล่อยออกไปนะครับวันนี้ต้องขอบคุณหลายๆครับพี่มนต์ครับผม
จ้ะ